สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธี calibrate เครื่อง วี เอ็น เอ สองจุดศูนย์ นะครับ อันดับแรกเปิดโปรแกรมก่อนเลยนะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมแล้ว ให้เราเปิดเครื่อง พร้อมกับต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมนะครับ หลังจากนั้นทำการเลือก Device เลือกที่คอม ห้า เมื่อเครื่องวัดสายอากาศขึ้นแบบนี้แปลว่าถูกต้อง หลังจากนั้นทำการเลือก Device เพื่อทำการตั้งค่า Start Frequency เราจะตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย และ Stop Frequency เราจะตั้งอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ ส่วน Frequency Point เราจะตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย และ Output Power อยู่ที่ ศูนย์ ดี บี เอ็ม ครับ หลังจากนั้นทำการเลือกที่ T ทับ R หมุนสายเข้ากับเครื่องให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมทำการ calibrate ใส่ข้อต่อเข้ากับสายให้เรียบร้อย หลังจากนั้นใช้หัวแรกหัวช็อตเพื่อทำการ calibrate หลังจากใส่หัวเข้ากับข้อต่อให้เรียบร้อยแล้ว กดคำว่าช็อตที่โปรแกรม เมื่อคำว่าช็อตที่โปรแกรมขึ้นสีฟ้าแล้ว เราจะทำการถอดหัวออก หลังจากนั้นเราจะทำการเปลี่ยนหัวเพื่อใส่หัว Open ในลำดับต่อไป เมื่อขึ้นสีฟ้าที่โปรแกรมแล้ว ทำการเปลี่ยนหัวเพื่อใช้ในหัวโหลดเป็นหัวถัดไปครับ เมื่อเราทำการ calibrate หัวโหลดเสร็จแล้ว เราจะนำสายอีกข้างหนึ่งมาต่อเพื่อทำการ calibrate สองสาย หรือเรียกว่า Two นะครับ หลังจากนั้นนำหัวของสายทั้งสองข้างมาต่อเข้าด้วยกันให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ และทำการกด True ที่โปรแกรม เมื่อคำว่า True ขึ้นสีฟ้าแล้ว ให้เราถอดปลายสายอีกข้างหนึ่งออก และทำการกด Apply ถ้าหากเป็นเส้นตรงถือว่าถูกต้องครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำใบงานที่ หนึ่ง พื้นฐานสายอากาศ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาฝึกทักษะพื้นฐานในการใช้เครื่องมือวัดสายอากาศ สอง เพื่อศึกษาเกี่ยวกับการวัดค่าพารามิเตอร์ต่างๆของสายอากาศ และอุปกรณ์การทดลองนะครับ หนึ่ง สายอากาศไดโพล ความถี่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ สอง ตัว สอง เครื่องวิเคราะห์โครงข่าย Network Analyzer วี เอ็น เอ สองจุดศูนย์ หนึ่ง เครื่อง สาม ชุด calibrate หนึ่ง ชุด สี่ หัว เอส เอ็ม เอ สอง หัว ห้า สายนำสัญญาณพร้อมเข้าหัว เอส เอ็ม เอ สอง เส้น หก ฐานวางการแพร่กระจายคลื่น สอง ตัว เจ็ด คอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง ต่อไปจะเป็นการดูค่า เอส หนึ่ง หนึ่ง อันดับแรกเลือกที่แถบด้านบน กดเลือกในช่องสีแดง เลือกที่ เอส หนึ่ง หนึ่ง และช่องสีน้ำเงินที่เราเลือกไว้แล้ว ต่อไปเป็นการ mark ความถี่ที่ สองจุดสี่ห้า เลื่อนสไลด์ไปจนถึงความถี่ สองจุดสี่ห้า ตามที่เราต้องการ วิธีการอ่านค่า เอส หนึ่ง หนึ่ง